วันนี้ ได้มา ชม มาเที่ยวที่วัดสันตินิคม ที่อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง มาถึงแล้ว พระธาตุ จุฬามณี เมืองนรกชั้นล่างสวรรค์ชั้นบน
จะพาลงนรก คำเตือนก่อนลงเยี่ยมชมเมืองนรก คนฝันอ่อนห้ามอยู่คนเดียว มีโรคหัวใจ ไม่มั่นใจอย่าลงไป อย่าพาเด็กเล็กต่ำกว่าแปดปีลงไป
เมืองนรก
วาง
ที่มนุษย์ทุกคนต้องเจอเมื่อลงนรก
เนี่ย ทุกวัน